สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีนะคะ อากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสมีแดดค่ะ จะเป็นแดดโค้งสุดท้ายของเราแล้วนะคะ วันนี้อีกก็เลยจะพาเพื่อนๆมาเก็บผลผลิตในสวนค่ะ ก่อนที่ทุกอย่างจะโรยลาตามกาลเวลานะคะ
เมื่อลงสวนมาสิ่งที่จะต้องสะดุดตาก็คือนี่เลยค่ะ ไข่ทองคำของเรานั่นเองค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ เหลืองอร่ามงามตาสวยมากๆเลยนะคะ เมื่อปะทะกับแสงแดดแล้วเนี่ย อื้อหือ วิบวับวิบวับเหมือนไข่ทองคำยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ พอเห็นแล้วก็ทำให้นึกถึงนิทานเรื่องหนึ่งนะคะ จำไม่ได้ไม่แน่ใจนะคะว่านิทานเรื่องนั้นชื่อแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือเปล่านะคะ ที่แจ็คปีนต้นถั่วขึ้นไปบนสวรรค์แล้วไปขโมยไข่ทองคำของห่านยักษ์ลงมานะคะ แล้วก็ทำให้ห่านลงมาตามไข่ทองคำกลับบ้านคืนค่ะ ทำให้นึกถึงนิทานเรื่องนั้นเลยนะคะ เห็นแล้วจินตนาการล้ำเลิศเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะสวยมากๆเลยนะคะ เห็นแล้วแบบออนซ้อนออนซอนจ้ะ จะตัดก็ไม่กล้าตัดนะคะ แต่จริงๆแล้วลูกเหลืองๆนี้อีทจะเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ เพราะว่าเขากำลังสุกได้ที่ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะตัดเราก็สำรวจผลผลิตของเราก่อนนะคะ ว่ามีลูกไหนบ้างที่สุกได้ที่ แล้วก็ลูกไหนที่กำลังโตได้ที่ที่พอจะตัดได้นะคะ และตอนนี้ไข่นกกระจอกเทศของเราก็เริ่มสุกเหลืองอลามหลายลูกแล้วค่ะ มาค่ะ มาเริ่มลงมือตัดไข่นกกระจอกเทศกันเลยค่ะทีนี้
ผลผลิตในสวนของเราค่ะ ผลผลิตอันดีงามนะคะ นี่เลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ ทั้งไข่นกกระจอกเทศแล้วก็ พริกหยวกค่ะ จะเป็น พริกตัวนี้นะคะ จะเป็น จะเรียกว่า super hot ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเผ็ดมากค่ะ เคยเอาไปชิมแล้วนะคะ เผ็ดจริงๆค่ะ เผ็ด เผ็ดแบบ อืม สะใจเลยค่ะ มะเขือไข่นกกระจอกเทศของเรา พร้อมกับพริก super hot ค่ะ ภูมิใจนะคะ ดู ไข่นกกระจอกเทศ ลูกโตมากค่ะ นกกระจอกเทศของเราแล้วก็พริกหยวกนะคะ พริกหยวก วันนี้ก็ได้มะเขือเปราะมาด้วยหนึ่งลูกนะคะ มะเขือเปราะก็กำลังดกค่ะเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวบิ๊กจะพาเพื่อนๆมาเก็บมะเขือเปราะนะคะ วันนี้ก็เก็บเฉพาะ ไข่นกกระจอกเทศกับพริกหยวกไปก่อน ส่วนไข่นกกระจอกเทศนะคะ แล้วก็พริกหยวก วันนี้นิดก็จะฝากเพื่อนบ้านทั้งสองหลังเลยนะคะ ให้เขาไปชิม แบ่งๆกันไปชิมค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ลาด้วย ผลผลิตอันดีงามจากสวนของเราค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
ตบท้ายด้วยการตัดดอกรักเล่ไปปักแจกันค่ะ มันคือความสุขเล็กๆนะคะ ความสุขของคนเรานั้นก็แตกต่างกันออกไป แล้วแต่ว่าใครจะสุขแบบไหน แต่สำหรับอีทแล้วเนี่ย ความสุขของอีทก็คือ การที่เราได้อยู่ในวิมานน้อยๆของเรา ได้ปลูกผักปลอดสารไว้ทานเอง ได้ปลูกดอกไม้สวยๆ เอาไว้ตัดใส่แจกันทุกวันนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความสุขกันแบบไหน แชร์กันได้นะคะ ความสุขของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป และสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ